สะเก็ดดาววันนี้มาดูความขี้เล่นของพี่ bird Thongchai ในวันที่ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และพอเหลือไปเห็นอีจวง เอ้ย สาวจอยดำขามเหี่ยวข่าวดาวกระจาย พี่เบิร์ดก็แซวสาวจอยถึงวลีฮิตในละครบ่วงบาป
สิทธิ์ไม่ได้มีไว้ให้ทับเอาไว้ทับอย่างอื่นกันดีกว่า สิทธิ์แต่มีไว้ให้งัดออกมาใช้ แล้วค่อยกลับไปนอนทับที่บ้านต่อครับ หัวของบ่าวหัวของบ่าว จี๊ดของพี่เบิร์ดเป็นกุมภาเลยโอ้โหบอกหมดเลยอ่ะ ทุนหัวของบ่าว โอ้โห เนี่ยดูจวงมาเล่นมากนะครับเนี่ยดูจวงมาเล่นมากนะครับ
เรียกว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ละครบ่วงบาปเลยนะเนี่ยทูนหัวของบ่าว
หัวของบ่าว